สวัสดีพี่น้องชาว ยูทูบ ครับ อยู่กับต้อย ดั้มซิ่งคือเก่าครับ เก็บงานแล้วครับวันนี้เอาดินทรายไปปะหนาครับ ไปปะหนาดินเหนียวครับ สองเราอัดเต็มกองเลยครับ ของใหม่ อันนี้มันเป็นหลอกหน้าได้ครับนี่เกาเกาเกาหญ้าไปทีมครับ จังหลาย ไปเล่มเอาครับ ดินหายากแห้งคู่มือนี่โอ้กดลงฟอร์มไหม โอ้มาหาแต่เลี้ยงนะลูกพี่ อ่าอันนี้ก็สองร้อยสิบครับ กระบะพนัด กะงามไปอีกแบบครับ ผู้มักพนัด เอ้ย เอาเกา เกาหัวหยาออกครับนี่ หนึ่งโปะ โอ้ยเอารถใหญ่มามาเกาให้หน้า เนื้อจิ้มมาเลยละบานนี่ ขานดึงแล้ววะ หลุมมาเลยบานนี่ขานเกาแล้ววะ สี่โป๊ะ ห้าโป๊ะ มีแถม นิดหน่อย เก็บงานหลังมายาครับหลังบิ๊กซีวารินครับเดี๋ยวไปพอกันอยู่หน้างานนี้เข้าวันนี้เอ้ยจำข้อมับเลย จังหลาย โอ้ยอย่าใส่ข่อยหลายปานนี้ได้เด้อ มันสิขาดได้รถข่อย เออ คิวเฮาแล้วครับ เอาโปรที่สอง ปาด จำข้ออีกแล้วเนาะลูกพี่เอ้ย สามตักผ่านแล้วครับ โอ้ยอุ่มเป็นอุ่มตักนี่ วางใส่ซี สนุกใส่ครับกับว่าสามมิตรนี่ เมาใส่กับบรูปหรอกครับ กระบะใหญ่ หาโปะพ่อเด้อพ่อเด้อพ่อเด้อ หัวให้ใส่อีกอยู่ เออมีแถมครับ หาโปะเครื่อง ปาดโธ่ บุย ไปเอา มือ พอกันมองเทเลยพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะพาไปเก็บงานได้บ่นี่เดี๋ยวสิสรุปยอดเที่ยวให้ฟังว่าจะเที่ยว ไปจวด อ่ะมาหอหน้างานแล้วครับ
เอามันสิพ่อแล้วมันตั้งไปทุกข์มากมันก็จะลบขึ้นมามันก็พ่อแล้ว
ยังละปู ลงกันวางต่อเลยเด้อ มันวาง เออ
ไปเขารถก่อนออกไปเลยครับ เด็กทำที่ยี่สิบสอง
ไอ้ดอนอีกขั้นหนึ่ง กับยางเก่ากับเสียยาดิ ยังอีกสี่ขั้นหาขั้นผุนเด้ ถอยกุยถอย ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบเนาะ ไล่หนึ่ง สูงเมตรหนึ่งอยู่นี่เสี่ยง พ่อพ่อพ่อโกยพ่อ
เอ็ดหนึ่งพอดี เอ็ดหนึ่งอยู่แต่แย่ยิ่งมาเลยยิ่งบ้านนี้เลยก็แล้วเหมือนกัน
เบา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 อีกแล้ว แบบเก่าอีกแล้ว
เห็นแล้วบอก
อีกแล้ว ขึ้นอีกขึ้นอีกนิดนึง ฝาถ่ายต่ำ
เอ็ดไม่
ไปต่อเสาขึ้นอีก
ต่อเสาเป็นก็ต่อขึ้นไปเลย
ขึ้นอีกขึ้นอีก
เป็นสุด
ขยอกดิ ติดเฟืองครับติดเฟืองนิดนึงนิดนึงไหลแล้วไหลแล้ว ต่อเสาขึ้นอีกแล้วครับที่ใดนี่
ตอนนี้เดี๋ยว
เอ้ยหมดแล้ว
นี่ถ้าเจ้าของนั่ง มีรถไถไปบ่ได้
โอ้ย แม่นแท้ดินดานเนาะ ย่างไอ้ดอน เสียยา กะย่างเก่าบ่วันมา อ่าเหลือหน้าที่หัวหน้าเสี่ยงครับสิไล่บาดนี้ อายว่าบ่แล้วดอกนี่ ต่ำอยู่
ทำให้เลย
ต่ำตัวบุญมึงเขาเนี่ยสูงเตือนเถื่อนอยู่เจ้าของสิถมซ้ำนี่
เป็นว่าข้างข้างหน้า
บานจักหน่อยนี่เขาเฮ็ดเฮือนขึ้นนี่บานเขาถมทางหน้าขึ้นข้างกันนี่ สิบ่ฮ้องโกกว่าเจ้าของเฮ็ดเฮือน
ตัวข้างหน้ามันก็เป็นห้องใหญ่เพิ่นไอ้ผมต่ออยู่ที่นั่น
โอ้
แต่บ่ใหญ่ก็สิไม่ถมสูง ไอ้ถมสูงแต่ทางข้างหน้าข้างหลังความนี่ก็สิต่ำเพราะข้างหน้ามันเป็นคลอง
อืม
ก็ต้องถมขึ้นตามทาง
แต่ว่าตัวนี้เขาว่าบ่จบดอกต้องเอาขึ้นอีก
ตัวข้างหลังบ่แล้วข้างหลังนี่เพิ่นเขาให้ไปซ้ำนี่เพิ่นบ่ใช่
ใส่
เม็ดหนึ่งคือกัน
โอ้ โอ้ย
ไม่กระเพียง
จักหน่อยนี่ก็คือเก่าหั่นล่ะเสี่ยงเลย
มันก็ว่าเม็ดหนึ่งอยู่ที่แรกเนาะคือเงินที่นี่คือตัวนี้ก็เริ่มแรกก็เม็ดหนึ่งนี่ก็ว่า
แม่นอันนี้ยายจันมั้งมาถมนี่แปลงนี่
แล้วก็เอาขึ้น
ยายจันมาถมปีกาย
หลายแล้วคือขาดกันกันบ่ลง
ไอ้ดอนเพิ่นก็ไปบางใดนี่เด้
ก็สิไปไล่ก็กระเทือนเพิ่นมันก็มา
ของข่อยออกมา เจ้าของงานมาแล้วครับเสี่ยตูมตาม เสี่ยตามดั้มซิ่ง ใช่ว่าเจ๊ออมมีงานเหมาอยู่โกบัน
ไปเรียนซอยเด้อ
เขาว่าแล้วนี่ละคุยกับบ่าวแม่นอยู่
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นสิเก็บงานวัสดุอยู่ร้านเพิ่นแล้วเพิ่นสิออกมา
ซอยแหน่ผู้บ่หลายดอกอยู่ประมาณ
เพิ่นว่าสิแล้วมื้อนี้
ห้าสิบเที่ยวเอาให้แม่นแล้วมื้อนี้ ผมท่าเบิกเงินให้ว่าซั่นออกไปแล้ว แล้วเบิกเงินแล้วสิไปเบิ่งงานให้นำอยู่ หลังบิ๊กซี
หลายปานใดตัวนี้ เอามาหลายปานใด
แสน แสนห้ากว่า บ่ฮอดหก
แสนห้ากว่าตอนนี้อยู่สองร้อยเจ็ดสิบ
รูปอยู่บัดนี้
รูปกับบ้าซั่นแหล้ว
บ่
จบแล้วนี่ผู้ละรอบนี่ก็จบแล้วนี่
อืม
เพิ่นสิลงงานบ้านหวางต่อมั้ง
เออไปซอยเพิ่นแหน่มันบ่มีรถนำ ลงอยู่เมโทรทาวน์แหม
เมโทรทาว
เฮาเฮาฮอดหน้าโกบอนแม่นบ่
เออ
หน้าโกบอนที่ไอ้เห็นไอ้ป้ายเขียวๆบ่ ป้ายบอกทางซ้ายศรีสะเกษตรงไปอุบลน่ะนะยโสน่ะเฮาเลี้ยวหม้องหั้นเลยเลี้ยวซ้ายน่ะ
เออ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  อันหลังตั้งศูนย์สิงกันบ่นี่
แม่นแม่น หลังจากลุงเสนไปเป็นนั่นล่ะ ที่ไปฮอดน้อยๆปึ๊บมันสิมีอั่นซอยเลี้ยวซ้ายก่อนเลย
เอาดินบ่ได้บัด
บ่ บ่ใช่สัก
โอ้โอ้บ่ยายหยง
แต่ว่า เออไอ้นี่เข้าไปในบ่อพญาศักดิ์ปึ๊บหมองเฮาลบรถกันนั่นบ่อพญาศักดิ์สิเลี้ยวซ้ายไปของเฮาตรงไปทางป่ายางหมองเฮาอ้อมรถอ้อมรถเปล่าไปทางพุ่นน่ะนะเห็นบ่เออตรงเข้าไปในป่ายางเลย
อ๋อ
ครับ
โชคไปอยู่บ่นี่
ไป
คือขาดตอนแท้เนาะ
เดี๋ยวสิสิแล้วบ่มาอีกพุ่นแล้วรถ
หึ สโลปได้อยู่นี่ เดี๋ยวมาอีกสามสี่ขั้นพุ่นเด้นี่ อ่ายางใหญ่มาแล้วครับยางเก่า ต้องรุ่นนี้แม่ยังแม่น สิได้ยับรถเฮาออกได้บาด เอ้ยขนาดใหญ่ๆเนาะยังอืดๆเนาะ อ่ะไอ้ดอนนี่คือว่า เสียดอนดีกือครับ เลยเลยเลย เจะของไงครับ เจนี่กับลูกหรอกครับงานเมานี่ ประกันให้เลย อ่ะสรุปยอดนะครับประมาณประมาณสองร้อยเจ็ดสิบกว่านี่แหละครับ งานหนึ่งไร่ สูงหนึ่งเมตรครับ ก็ไก่รถไถมันเก็บงานครับที่นี่ก็สิไปแล่นอีกแปลงหนึ่ง แล่นอีกแปลงหนึ่งต่อครับ เสียสมบูรณ์แล้วครับ อ่ะฟังคลิปหน้าด้วยพี่น้อง อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปต่อตามสิ่งนี้นะครับ กับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ